พระจันทร์และต้นไม้วาดยังไง ไปดูกันเลยนะครับ วาดภาพการ์ตูนง่ายๆ By ครูดิน เอาละครับ ภาพนี้ก็จะมายากตรงวาดพระจันทร์นะครับ เด็กๆส่วนมาก เด็กๆส่วนมากนะครับ ก็จะวาดพระจันทร์กันไม่ค่อยได้นะครับเอาวันนี้ครูมีสูตรมาให้เล็กน้อยนะครับอ่ะมาดูกันว่าพระจันทร์จะวาดยังไงนะครับ ให้เราจินตนาการว่าอันนี้คือเป็น เขาเป็นดวงจันทร์กลมๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วดวงจันทร์เขาจะเป็นกลมๆใช่ไหมครับ ดวงจันทร์โดนอะไรบังครับ โดนอะไรบังแสง โดนโลกของเรานะครับบังแสง เพราะฉะนั้นเราก็วาดวงกลมอีกวงหนึ่งครับ เป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นเงาของโลกนะครับ บังดวงจันทร์อยู่อย่างนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้โลกบังดวงจันทร์ฝั่งส่วนตรงนี้นะครับ นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ได้โดนบังนะครับ อ่ะ เราลองมาตัดเส้นกันดูนะครับว่าตรงที่ส่วนที่ไม่โดนบังเขาจะเหมือนพระจันทร์เสี้ยวไหมนะครับ นี่เลย จะเหมือนไหมนะ อ่า เหมือนพระจันทร์เสี้ยวแล้วนะครับ อ่า ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ อ่า โอเค ต่อไปเป็น ต้นไม้ครับ ปุ๊บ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  ต้นไม้เราก็ ทำเป็นเส้นหยักๆหยักๆหยักๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ฟรีฟอร์มนะครับ ต้นไม้ นี่เลย ทำลำต้นด้วย ต่อไปก็ตรงนี้ครับ เป็นพุ่มไม้ครับ แล้วก็จะมีพุ่มไม้ตรงนี้ด้วย ก็หยัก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 แบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นต้นสนครับ มีต้นสูงที่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็ทำเส้นตั้งแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ทำเป็นหยักๆ เป็นเส้นซิกแซกลงมานะครับ ให้มีลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ครูจะเห็นไหมครับ เหมือนเป็นสามเหลี่ยมแนวตั้งนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมทรงยาวนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่เป็นต้นเตี้ยอยู่ฝั่งนี้ ต้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทำเป็นเส้นหยักๆ อ่ะ เขาโดนบังอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องทำต่อนะครับ ต่อไปเป็นต้นฝั่งนี้ ก็โดนบังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ก็ทำทำแค่นี้ครับ ตรงนี้หลุดขอบกระดาษไปก็ ไม่ต้องทำต่อนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี marker เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ใช้ดินสอกดตัดเส้นเข้มๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ เราก็ลบออกนะครับ นี่เลย เส้นล่างของเรา นี่เสร็จไปแล้วครับ ภาพนี้ อ่ะ เขาครูขอตัดเส้นหน่อย ตัดพระจันทร์ขอกลับด้านนิดนึงครับ ได้โค้งตาม ข้อมือของเราครับ นี่ พอมาเป็นพุ่มไม้ก็ ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยครับ หยักๆเลยครับ ไม่ต้องตรงเส้นเดิมก็ได้นะครับ แต่ให้ความรู้สึกว่าเป็นหยักๆนะครับ ขยักไปขยักมาครับ แบบนี้เลยนะครับ ลำต้น พุ่มไม้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ต้นที่อยู่ข้างหน้านะครับ บังอยู่ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ภาพนี้ ภาพพระจันทร์เสี้ยวนะครับ อ่า วาดไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วตัดเส้นเสร็จแล้วก็ลงสีตามจินตนาการได้เลยครับ